Mercedes-Benz เปิดตัวยนตรกรรมไฟฟ้าใหม่ สอง รุ่น พร้อมพลิกโฉมธุรกิจผ่านโมเดล Retail of the Future ในปีหน้า Mercedes-Benz ประเทศไทย สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้กับตลาดรถยนต์ลักชัวรี่ในงาน Ambition for the Future เดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ผ่านวิสัยทัศน์ Ambition to Lead ดำเนินงานตามแผนด้านรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เติมพอร์ต อี วี อย่างต่อเนื่อง ด้วยการเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงตลาด สอง รุ่น อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Dynamic และ Mercedes เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus พร้อมเผยแนวคิดของโมเดลธุรกิจแห่งยุค Retail of the Future เตรียมพลิกโฉมธุรกิจค้าปลีกในปี สองพันยี่สิบสี่ วางเป้าหมายในการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ และมุ่งมั่นยกระดับประสบการณ์ให้กับลูกค้าครอบคลุมในทุกมิติ
ถ้าพูดถึงงานวันนี้นะครับก็คือจะเป็นส่วนของการแถลงนโยบายทางธุรกิจนะครับของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับว่าเราจะเปลี่ยน business model จากปกติที่เราขายอยู่ไปเป็นโมเดลที่เราเรียกกันว่า Retail of the Future ในช่วง quarter แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เรามีรถ สอง รุ่นที่นำมาเปิดตัวในวันนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวแรกเลยเนี่ยเป็นรถยนต์จาก Mercedes-Benz เราเรียกเขาว่า อี คิว อี สามห้าศูนย์ เอส ยู วี ตัว อี คิว อี สามห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับเป็นรถ เอส ยู วี ขนาด mid size นะครับที่เป็น pure ไฟฟ้ารุ่นแรกที่เรานำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย หลายคนมองว่าเอ๊ะตัวนี้เนี่ยพอเรียกว่า อี คิว อี เนี่ยมันคือสร้างมาจาก จี แอล อี หรือเปล่าครับ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น อี วี Architecture ของ Mercedes-Benz เป็นแพลตฟอร์มใหม่เลย นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เอา จี แอล อี มาถอดเครื่องแล้วใส่แบตเตอรี่ลงไป อันนี้คือแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าเลย ตัวที่ สอง เราเรียกเขาว่า Mercedes เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม นี่คือ performance car รุ่นแรกที่นำมาจำหน่ายในประเทศไทยโดย Mercedes เอ เอ็ม จี เป็นรถที่เรียกว่าเป็น performance car เลย เพราะว่าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะครับ อยู่ที่ สามจุดสาม วินาทีเท่านั้น ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ เราเปิดจองทางออนไลน์ก็เข้าไปที่วันเว็บของเรา mercedes benz dot co dot th Motor Expo จะมีอะไรใหม่มาอีกไหม เอาเป็นว่า Motor Expo เป็นงานปลายปี เรายืนยันว่าจะมีรถเปิดตัวใหม่ในงาน Motor Expo อย่างน้อยอีก สาม รุ่น รวมถึง concept car ที่เอามาเมืองไทยด้วย